พระคุณของมารดาบิดา มีมากล้ำ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถึงคนสำคัญที่สุดของบุตรธิดาสองคนคือ มารดา และบิดาไว้ว่า ถึงแม้บุตรจะพึงประคับประคองมารดาไว้ด้วยบ่าข้างหนึ่ง และบิดาไว้ด้วยบ่าข้างหนึ่ง ปรนนิบัติท่านทั้งสองนั้นด้วยการอบกลิ่นการนวด อาบน้ำให้ท่านตลอดจนให้ท่านทั้งสองนั้น กินถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่านั่นแหละตลอด100 ปี ถ้าเขาจะพึงมีอายุมากถึงเพียงนั้นก็ตาม พระพุทธองค์ ตรัสว่า บุตรธิดาปฏิบัติต่อมารดาบิดาขนาดนั้น ก็ยังหาได้ชื่อว่า พวกเขาได้ทำการตอบแทนคุณ มารดาบิดาของตนแต่อย่างใดไม่ ถึงแม้ว่าบุตรธิดาจะมี มหิทธานุภาพมาก สถาปนามารดาบิดาของตนให้ได้ครองราชสมบัติ เป็นพระบรม ราชาธิราชในแผ่นดิน มีรัตนา7ประการ เป็นคู่บุญบารมีก็ตาม การกระทำถึงเพียงนั้นก็ยังหาได้ชื่อว่า บุตรธิดาได้ทำการตอบแทนคุณ มารดาบิดาของตนแต่อย่างใดไม่ เพราะเหตุใด เพราะว่า มารดาบิดามีอุปการะคุณมาก บำรุงเลี้ยงและแนะนำเรื่องต่างๆในโลกให้ลูกๆได้รู้ เป็นครูคนแรกของบุตร บุตรจะตอบแทนพระคุณของมารดาบิดาได้อย่างไร ในเรื่องนี้พระ ผู้มีพระภาค ได้ตรัสต่อไปว่า ส่วนบุตรธิดาคนใดส่งเสริมมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้เกิดศรัทธา ให้ท่านทั้งสองมีศรัทธาที่มั่นคง ส่งเสริมมารดาบิดาผู้ไม่รู้จักศีล ให้ท่านสมาทานรักษาศีล สนับสนุนมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้ท่านได้รู้จักบริจาคทานส่งเสริมมารดาบิดาที่ไม่รู้จักใช้ปัญญา ให้มีชีวิตอยู่อย่างใช้ปัญญา พระพุทธองค์ได้ตรัสเน้นว่า ด้วยเหตุมีประมาณดังกล่าวนี้ ของบุตรธิดา จึงจะได้ชื่อว่า ได้ทดแทนบุญคุณ มารดาบิดาแล้ว